โด airdrop แป๊บเอ๊ะ
โอ้
แกเป็นใคร
เฮ้ยโอ้ยอย่างเท่ เกือบหัวแตก อ้าว โอ้ มีสาวมาช่วย อ่ะแล้วได้ข่าวว่าเมื่อกี้หมวกเป็นรูไปแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้ซะงั้นเลย คุณกำลังประสบปัญหาความเกลือใช่หรือไม่ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพียงแค่คุณทำตามสิ่งที่เราแนะนำ พิเศษ โทรเข้ามาในตอนนี้ รับน้ำตาลไปเลยหนึ่งกิโล เพื่อเอาไปแก้ความเกลือนั่นเอง เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเปิดกล่องพรีเมียม ที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าเจ้ากล่องนี้เนี่ย skin เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ อ่า และนอกจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่น pubg mobile สายประหยัดนะครับคุณผู้ชม อ่า สายประหยัดคืออะไร มันก็คือสายที่ไม่ใช่สายฟรี แต่มันก็ไม่ใช่สายเปย์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็คือมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างสายฟรี และก็สายเปย์นั่นเองนะครับ อ่า สำหรับแนวทางของสายนี้นะครับ ก็คือไม่เปย์เยอะนะครับ แต่ก็มี skin ดีๆ มีชุดแฟชั่นดีๆใส่ไม่แพ้สายเปย์เลยนะครับคุณผู้ชม โดยที่ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นในแต่ละวันนะครับ ว่าในหนึ่งวันเนี่ยเจ้าสายนี้เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค บอกไว้ก่อนนะครับว่าสายนี้ไม่ใช่สายฟรีนะครับ เพราะงั้นมันก็ต้องมีการเติมเงินกันบ้าง แต่ว่าเติมไม่เยอะครับ เราเน้นเติมเอาคุ้มนะครับ นั่นก็คือ อ่า เป็นการสมัคร Prime แล้วก็ Prime Plus นั่นเองนะครับคุณผู้ชม โดยที่ทั้งสองอันนี้นะครับ รวมกันจะมีราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เมื่อเราทำการสมัครแล้วเราก็จะได้ ยู ซี มา ยี่สิบห้า ยู ซี ในทุกๆวันเลยนะครับ อ่า รวมไปถึงนอกจากนั้นเรายังได้แต้ม อาร์ พี และก็เมื่อเราทำการกดเติมนะครับ เราจะได้ สามร้อย ยู ซี มาเลยนะครับ รวมไปถึงเราจะได้ตั๋วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วกล่องเงิน ตั๋วกล่องทอง บัตรเปลี่ยนชื่อ แล้วก็บัตรสร้างห้องนะครับ คุณผู้ชม เรียกว่ามันคุ้มมากๆเลยนะครับ อ่า หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับการเติมสำหรับสายนี้นะ ก็คือเดือนหนึ่ง สามร้อยห้าสิบ แล้วก็จบไปเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ในหนึ่งวันนะครับ ให้เราเข้าไปที่ร้านค้านะครับ ไปที่หน้าเบ็ดเตล็ด อันดับแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมซื้อเป็นแพ็คพรีเมียมนะครับ ซึ่งเจ้าแพ็คนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สิบสอง ยู ซี แล้วก็มีโอกาสสุ่มได้เศษชิ้นส่วนสีทองถึง สิบ ชิ้นเลยนะครับ คุณผู้ชม อ่า โดยที่เจ้ากล่องนี้นะครับ เราสามารถซื้อได้เพียงแค่วันละหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมโชคดีมากๆเนี่ย มีโอกาสได้ชิ้นส่วนถึงสิบชิ้นเลยนะ ซึ่งตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมเคยได้ครั้งเดียว <laughs> นะครับ แต่ว่านอกจากนั้นก็จะมีเจ็ด มีห้า มีสาม อะไรพวกนี้ก็ได้ค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่นะ อ่า แล้วก็กล่องที่สองนะครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมซื้อเป็นแพ็ค เอ จี จะมีราคาอยู่ที่ ห้า ยู ซี นะครับ อ่า ซึ่งเจ้าแพ็คนี้นะครับ ก็จะสุ่มเป็นแต้ม เอ จี นะครับ อ่า ซึ่งมากสุดก็คือ ห้าร้อย เอ จี เลยนะครับ คุณผู้ชม อ่า อันนี้โม้นิดนึง เมื่อวานนี้ผมเพิ่งกดได้มานะครับ ได้มา ห้าร้อย เอ จี โอ้โห บอกได้เลยว่าดวงดีมากๆ อ่า สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้นะครับ ว่าแต้ม เอ จี เนี่ยเราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง แต้ม เอ จี นะครับ เราสามารถนำมาแลกเป็นชุดแฟชั่นถาวรได้เลยนะครับ คุณผู้ชม อ่า ซึ่งแต่ละชุดเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นชุดที่สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเค สองกล่องนี้นะครับ รวมกันเป็น สิบเจ็ด ยู ซี นะครับ อ่า อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะได้วันละ ยี่สิบห้า ยู ซี ใช่ไหม ถ้าคุณผู้ชมมี ยู ซี เหลือ ก็นำมาซื้อแพ็คคลาสสิกก็ได้นะครับ คุณผู้ชม อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกันนะ โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะซื้อเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะซื้อเป็นแพ็คพรีเมียม มาดูนะครับว่าผมจะได้ชิ้นส่วนเท่าไหร่ ชึบ เอ้ย ได้มาสองชิ้นนะครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะ อ่า โอเค ต่อมาเป็นแพ็ค เอ จี ได้มา ห้าสิบ เอ จี โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งจะโม้ไปว่าเมื่อวานได้ ห้าร้อย เอ จี มาวันนี้ได้ ห้าสิบ แล้ว ต่อมาก็จะเป็นแพ็คคลาสสิกนะครับ ถ้า ยู ซี เหลือก็แนะนำเลย โอ้โห ได้มาอันเดียว ดวงไม่ค่อยดีเลย เอาละครับ ยังไม่หมดนะครับ นอกจากนั้น สิ่งที่ผมจะแนะนำในแต่ละวันนะครับ นั่นก็คือให้คุณผู้ชมซื้อเศษคูปองกล่องพรีเมียม โดยที่เราจะใช้เป็นเศษชิ้นส่วนเงินนะครับ ในการซื้อนั่นเอง อ่า ซึ่งในแต่ละวันนะครับ เราจะสามารถซื้อได้ ห้า ชิ้นนั่นเองนะครับ อ่า กดซื้อมาเลย นี่ครับคุณผู้ชม ก็ตกวันละ หนึ่งร้อย ชิ้นส่วนเงินนะครับ สำหรับอันนี้นะ อ่า แล้วก็อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้คุณผู้ชมซื้อเท่าไหร่นะครับ สำหรับ อ่า เศษคูปองคลาสสิกนะครับ เพราะว่า อ่า เศษชิ้นส่วนเงินเนี่ยมันหาค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอเค หลักๆเลยผมจะเน้นไปที่กล่องพรีเมียมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ ตั้งแต่ เอ่อ กล่องพรีเมียม กล่องก่อนหน้านี้นะครับ ที่รู้สึกว่ากล่องก่อนหน้าเนี่ยผมจะกดไปประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ผมก็เริ่มสะสมใหม่มาเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ยมีคูปองกล่องพรีเมียมอยู่ที่ สิบแปด อัน แล้วก็ชิ้นส่วนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด อันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้ผมมีคูปองกล่องพรีเมียมอยู่ที่ ยี่สิบ อันแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ คราวนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาทำการเปิดกล่องพรีเมียมแล้ว อ่า โดยที่เจ้ากล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องพรีเมียมอันใหม่ล่าสุดที่จะมาในธีมของคาวบอยนั่นเอง โอ้โห น่ารักมากเลย โดยเฉพาะทรงผมของน้องนี่บอกได้เลยว่าน่ารักสุดๆ โอเคครับ โดยที่เจ้ากล่องพรีเมียมนะครับ ทุกๆครั้งที่มันเข้ามาเนี่ย มันก็จะมาพร้อมกับการการันตีไอเทมระดับ Legendary นะครับ อ่า โดยที่ทุกๆ สิบ ครั้งเมื่อเราทำการสุ่มเนี่ย เราก็จะได้รับไอเทมระดับ Legendary แน่นอน หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม การการันตีเนี่ยมันก็จะจำกัดอยู่ที่ สามสิบ ครั้งนะครับ อ่า เพราะงั้นนะครับผมก็จะเปิด สามสิบ ครั้งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพื่อเอาการการันตีนั่นเองนะครับ <laughs> ก็นั่นก็หมายความว่าเราจะไม่เกลือแน่นอนในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาดูของรางวัลที่เราจะได้รับกันบ้างนะครับ อันแรกเลยก็จะเป็นชุดคาวบอยอันนี้เลยนะครับ โอ้โห เป็นชุดระดับ epic นะครับคุณผู้ชม อ่า แล้วก็นี่ครับอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นชุดของผู้ชาย อันนี้จะเป็นชุดของผู้หญิงนะครับ อ่า แล้วนอกจากนั้นนะครับ ในระดับ Legendary จะมี skin ของปืน เอ็ม โฟร์ โอ้โห สวยมากเลย และนอกจากนั้นนะครับ จะมี skin ของรถ เป็นรถ ยู เอ ซี Star Strip ครับ แล้วก็ skin ของหมวก อันนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันดูเรียบๆมากเลย อ่า แล้วก็เป็น skin ของกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็สวยงามใช้ได้เลย อ่า skin ของหมวก หมวกผู้หญิงนะครับ จะมีทรงผมนะครับ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าทรงผมอะไรวะเนี่ย มัดผมสองข้างนะครับ ทรงมิกุอ่ะ อ่า แล้วก็คาวบอยสีขาวแบบปกตินะครับ อันนี้น่าจะเป็นสำหรับผู้ชายนั่นเอง โอเค นอกจากนั้นก็จะมี skin ปืนอีกกระบอกหนึ่งก็เป็น skin ปืนของปืน ยู เอฟ โอ นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับเป็นพวงกุญแจ น่ารักน่ารักสองอันนะครับ เราไปถึงชุด นี่เลยเป็นชุดพังแก๊งสเตอร์ที่ภาวนาขอให้อย่าได้เลยนะครับ <laughs> มันไม่สวยเลย อ่า แล้วก็จะเป็น skin ของกระทะกับล่มนะครับคุณผู้ชม โอเค มาลุ้นกันครับคุณผู้ชม สิบครั้งแรก มาดูว่าผมจะได้อะไร มาแล้วหนึ่ง โอ้โห เป็นรองเท้า แล้วก็ <laughs> หมวก โอ้โห เป็นหมวกแก๊งสเตอร์ โอ้ย เศร้าเลยคุณผู้ชม โอ้โห สิบกล่องแรก เกลือซะงั้นเลยครับ โอ้โห จะบ้าตาย <laughs> ได้ของระดับ Legendary ที่เป็นการันตีแค่ชิ้นเดียวนะครับ นอกนั้นเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอเค โอเค อย่าเพิ่งหมดหวังครับ เรายังมีอีก ยี่สิบ ครั้งนะ เอาละครับ ครั้งที่สองนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ขอดีๆเหอะ กดไปเลย มาแล้วชิ้นแรก เป็นเสื้อ โอ้โห เสื้ออะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ การันตี โอ้ เป็นหมวกสีขาว โอเค จะดีใจดีไหมวะเนี่ย โอ้ย คือระดับ Legendary เนี่ยเราได้แค่การันตีอย่างเดียวถึงสองครั้งเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค สิบ ครั้งสุดท้ายนะครับ สิบ ครั้งนี้ผมจะใช้เป็นแต้ม ยู ซี นะ คือไม่แน่ว่าถ้าเราใช้เป็นแต้ม ยู ซี เนี่ย เราอาจจะได้ของดีกว่าการใช้ตั๋วก็ได้นะครับคุณผู้ชม โอเค โอเค ขอดีๆเหอะ <laughs> เกลือมา ยี่สิบ ครั้งแล้ว เอาละครับ ได้ส่วนลด สามสิบ ยู ซี จากคูปองนะครับ มาลุ้นกัน ขอดีๆเหอะ ได้เป็นหมวกอะไรก็ไม่รู้ กางเกง เสื้อ <laughs> เสื้ออีกแล้ว เออ ได้เป็นหมวก โอ้โห โอเค ก็ยังดีครับ ได้เป็นหมวกเรดบูมานะ ว่าแต่ทำไมผมได้แต่หมวกวะเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่สุดท้ายครับคุณผู้ชม <laughs> มาดูนะว่ามันจะเป็นไอเทมการันตีให้เราหรือเปล่า เออ การันตีเป็น โอ้โหย skin ของปืน เอ็ม สี่หนึ่งหก ครับผม อ๋อ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โหย เล่นเอาลุ้นมากๆเลยนะครับ สำหรับการเปิดนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าเราได้อะไรบ้าง ก็จะเป็นชุดนะครับที่อันนี้น่าจะใช้เป็นแต้มเงิน หรือว่าแต้มชิ้นส่วนเงินในการซื้อนะครับคุณผู้ชม สำหรับชุดนี้นะ ดีนะครับเนี่ยที่ผมไม่เอาชิ้นส่วนเงินแลกมา ก็ถือว่าเป็นชุดที่สวยใช้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็จะเป็นชุดแล้วก็กางเกงอันนี้นะครับ อ่า รวมไปถึงรองเท้า แล้วก็ระดับ Legendary ที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็นหมวกนี้นะครับ เฮ้ย ใส่กับชุดนี้ก็ดูเข้ากันใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้เรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ไอเทมระดับ epic หรือว่าระดับสีแดง แล้วก็ได้ชุดที่เข้าเซตมาแล้วนะเนี่ย อ่าแล้วก็รวมไปถึง อ่า skin ของปืน เอ็ม สี่หนึ่งหก ตัวนี้เลยอ่า สวยงามมาก โอเคครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การมาแนะนำการเล่นสำหรับสายประหยัด แล้วก็การมาเปิดกล่อง สามสิบ กล่องนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม